สวัสดีซีฉัตรปวีณ์กับซีเล่าข่าวมาอีกแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะต้องบอกว่าในสถานการณ์โควิดค่ะ ในพื้นที่ที่มีความน่าเป็นห่วงมากที่สุดหนึ่งในประเทศนั้นก็คือสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่มาดูเทคโนโลยีในการฝึกแพทย์มารับมือกับสถานการณ์โรคระบาดไปดูวิธีการด้วย วี อาร์ ค่ะ ต้องขอบอกว่าแพทย์ที่เพิ่งจบใหม่บางทีไม่เคยมีประสบการณ์ว่าเจอคนป่วยรับมือยังไง ที่โรงพยาบาล Cedars Sinai ใน แอล เอ ก็เจอปัญหานี้เขาก็เลยเอาเทคโนโลยี วี อาร์ มาช่วยฝึกสอน ซึ่งนำแพทย์ที่มีมากกว่า สามร้อย คนสวมแว่น วี อาร์ แล้วเหมือนกับมองเห็นสถานการณ์ใกล้จริงสถานการณ์จริงพอสวม วี อาร์ หมอและพยาบาลจะเผชิญหน้ากับผู้ป่วยในโลกเสมือนจริง ซึ่งการตัดสินใจต่างๆ ต้องรวดเร็วรับมือกับสถานการณ์นี้ได้เพราะจะส่งผลได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ การใช้เทคโนโลยีมาช่วยทำให้แพทย์ได้เรียนรู้เร็วขึ้น เวลาอยู่หน้างานก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น และฝึกให้คล่องต่อการปลอดภัยไม่เสี่ยงติดเชื้ออีกด้วย ใครขาดทักษะไหนอย่างเช่นการประเมินอาการผู้ป่วยการทำ ซี พี อาร์ ไปจนถึงการสวมใส่ชุด พี พี อี แค่นี้แหละค่ะ เป็นการฝึกซ้อมไปสู่สนามจริงที่จะลดความเสี่ยงกับแพทย์ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของการใช้งานเทคโนโลยี เอ ไอ ที่เอามาช่วยลดความเสี่ยงกับทารกในการรับเชื้อไปเต็มๆค่ะ ในวันนี้ค่ะพามาดูเรื่องนึงก็คือว่าเด็กทารกมีความเสี่ยงหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องการติดเชื้อ ดูแลไม่ดีเนี่ยก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้ นั่นจึงเกิดปัญญาประดิษฐ์ที่ชื่อว่า DigiNew เอ ไอ ตัวนี้จะนำมาช่วยการติดเชื้อก่อนแสดงอาการ จากนั้นส่งแจ้งเตือนไปที่แพทย์หรือพยาบาลให้รีบทำการรักษาก่อนลุกลามใหญ่โตเกินแก้ไข ซึ่ง เอ ไอ นี้จะผ่านการฝึกสอนด้วยการเรียนรู้พฤติกรรมเด็กคลอดก่อนกำหนดมากกว่า ห้าร้อย คนระบบก็จะเอากล้องเนี่ยไปตรวจจับทารกควบคู่ไปกับการเก็บข้อมูลสัญญาณชีพรวมถึงการใช้ไมโครโฟนในการเก็บเสียงของทารก ซึ่งถือว่าเป็นการจับผิดอาการผิดปกติ อย่างเช่นเด็กมีอาการเหนื่อยผิดปกติหรือเปล่า ไม่ค่อยลืมตาหรือเปล่า แต่ทางทีมผู้พัฒนาบอกว่า เอ ไอ ไม่ได้มาแทนที่แพทย์นะคะ จะเป็นเพียงแค่ส่วนช่วยเติมเต็มต่างๆ ที่ทำให้แพทย์ทำงานได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆ ที่เกิดผลกระทบต่อชีวิตได้ค่ะ ซีชอบเรื่องเทคโนโลยีตรงที่ว่าในทุกๆวันเนี่ยเราจะเห็นวิธีคิดคือผลลัพธ์ได้เท่าเดิม แต่วิธีคิดในการใช้งานเนี่ยมันถูกพัฒนายิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ซีจะพูดถึงเรื่องของยาสีฟันอัดเม็ด ดูซิว่าเราจะใช้งานสะดวกเหมือนยาสีฟันหลอดหรือเปล่า ยาสีฟันที่เราใช้ทุกวันเนี่ยสร้างขยะให้กับโลกไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ เพราะว่าพอหลอดพลาสติกใช้หมดแล้วก็มีขยะจากหลอดยาสีฟันที่สหรัฐเขาบอกว่าเกือบพันล้านชิ้นต่อปี นั่นจึงเป็นที่มาของ Bite Toothpaste Bits ยาสีฟันอัดเม็ดที่พกพาสะดวกลดปริมาณขยะหน้าตามันเหมือนลูกอมในขวดแก้วมีหลายรสชาติไม่ว่าจะเป็นมิ้นท์เบอร์รี่ลาเวนเดอร์มิ้นท์ charcoal อะไรอย่างเงี้ยทางผู้พัฒนาได้ทำการศึกษาส่วนผสมต่างๆ อัดเม็ดการใช้งานน่าสนุกมากค่ะ เพียงแค่เราเอาใส่ปากเคี้ยวให้ละเอียดเมื่อมันผสมกับน้ำลายจะเกิดเป็นฟองขึ้นมาแหมไม่ต้องตกใจค่ะ จากนั้นเราก็เอาแปรงเข้าไปสีทำความสะอาดได้เลย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์เขาค่ะ ซึ่งมี สอง ขนาดให้เลือกคือขวดเล็ก หนึ่ง เดือน ขวดใหญ่ใช้งานได้ สี่ เดือน ดูไปดูมาแล้วละไมคล้ายกับยาสีฟันน้ำที่มีในประเทศไทยเนอะ